อาหารเช้ามื้อแรกของวันที่สองในเกียวโต เพื่อนพามากินร้านแถวๆโรงแรมนี่แหละค่ะ ร้านนี้น้ำชาที่ให้ดื่มไม่ใช่มัทฉะนะคะ แต่เป็นอู่หลง
น้องกินซุปมันฮ้อนนะ
สภาพยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ ร้านอาหารที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ต้องสั่งอาหารกับเครื่องสั่งที่หน้าร้านค่ะ ไม่มีคนมารับออเดอร์เหมือนกับที่บ้านเรานะ สั่งที่เครื่องแล้วถือสลิปเข้ามาค่ะ จากนั้นจะมีคนเอาอาหารมาเสิร์ฟ อาหารเช้าแอบหนักเหมือนกัน นิดหน่อยกินไม่หมดค่ะ แต่เพื่อนๆช่วยกันกินให้หมด เพราะตามมารยาทของคนญี่ปุ่นถ้ากินไม่หมดถือว่าเสียมารยาทมากค่ะ ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะไม่มีช้อนให้ค่ะ มีแต่ตะเกียบ
อันนี้คือ
นิดหน่อยสั่งเป็นเทมปุระ หมูทอด มีซอสมาให้ราดนะคะ
ซอสเทใส่ซอส
ข้าวที่ร้านนี้เป็นแบบเติมไม่อั้นค่ะ เขามีเครื่องเติมข้าว เป็นแบบบริการตัวเอง กดจากเครื่องมีปริมาณให้เลือก น้อย กลางมาก
ปลาหรือเนื้อ
นิดหน่อยใส่เหล็กกัดหมูไม่ขาดค่ะ
โออิชิですか？よかった。ซุปถั่ว
น้ำซุปไม่มีช้อนนะ เราต้องยกซดค่ะ คนจีนกับคนญี่ปุ่นเขาจะกินเร็วและกินให้หมดค่ะ แตกต่างจากคนไทย กินเหลือและกินช้า จริงค่ะ อันนี้ยอมรับ เราไม่ค่อยเสียดายของกินกันค่ะ หลังจากกินเสร็จเราก็เดินไปที่รถค่ะ วันนี้ฝนตกค่อนข้างแรงและตกทั้งวัน พยากรณ์ที่บ้านเขาจะตรงตามที่ให้ข้อมูลไว้ค่ะ ถึงฝนจะตกแต่บรรยากาศก็ดีนะคะ ที่เกียวโตรถไม่ติดค่ะ และอีกอย่างวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย พอดีไกด์เราแวะกดเงิน พูดถึงเงิน ช่วงวันที่นิดหน่อยมาค่าเงินลงมากเลยค่ะ หนึ่งเยนเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ถึง หนึ่งแปด เรทดีมากเลย ยิ่งถ้าใช้บัตรจ่ายนะ ยิ่งได้เรทดีค่ะ
มันลดมาก ใช่หนึ่งจุดเก้า มันลด ว่า
ตอนนี้เม็ดฝนเริ่มเล็กลง แต่ถ้าไม่กางร่ม ก็เปียกได้ค่ะ
โอเค perfect ละ
โอเค ตอนนี้เรามาถึงที่จอดรถของวัดทองแล้วค่ะ
บอกไม่ได้ได้ได้ ไม่ได้ไง
ไกด์จอดรถไม่ตรงบอสเลยสั่งให้กลับไปจอดใหม่
ไม่ได้ไง เอาอีกนะไม่ได้นะ
แซวเล่นเฉยๆนะคะ พอมาถึงวัดนะคะ ฝนเริ่มแรงขึ้นค่ะ
That's the big
ระหว่างทางที่เราขับมาที่วัด เขามีแข่งมาราธอนด้วยค่ะ วิ่งท่ามกลางสายฝน คนวิ่งไม่ท้อ คนเชียร์ก็สู้ ยืนให้กำลังใจข้างทาง
ไม่เอาวีนะ
ตรงนี้จะเป็นทางออกและทางเดินไปที่วัดค่ะ
ที่นี่ที่ไหนโคโคเดโดโก
เรากำลังเดินไปที่วัด ด้วยความที่ฝนตก นักท่องเที่ยวเลยไม่ค่อยเยอะค่ะ
วัดทอง
ฝนตกอากาศหนาว นักท่องเที่ยวมีบ้างค่ะ แต่ไม่เยอะ
บิ๊กซีไง
เรามาถึงทางเข้าวัดทองหรือวัด kinkakuji กันแล้วนะคะ คินภาษาญี่ปุ่นแปลว่าทองหรือเงินก็ได้ค่ะ ข้างหน้าก็เริ่มเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยว ศาลาฝั่งซ้ายมือที่เห็นอยู่นะคะ เขาไม่ให้ถ่ายรูป เราก็เลยไม่เข้าไปค่ะ เดินเข้าไปข้างในกันเลย
แล้ว no photo ล่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในวัดแล้วนะคะ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่คนละห้าร้อยเยน เด็กคนละสามร้อยเยนค่ะ จะได้ตั๋วเป็นแบบคำอวยพรให้เอามาติดที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
อ๋อ The Golden Temple.
ว้าว เริ่มเห็นตัววัดแล้วค่ะ เพื่อนบอกว่าเป็นทองคำแท้นะคะ ของจริงคือสวยมากค่ะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ
My shop face.
ที่จริงฝนตกก็ถือเป็นเรื่องดีอย่างหนึ่ง คือนักท่องเที่ยวไม่เยอะ
Oh, that's
เราเดินกันได้สบายๆค่ะ
かわいいですね。
บรรยากาศภายในวัด รู้สึกถึงความขลัง ให้ความรู้สึกเป็นญี่ปุ่นแท้
Memory is now.
ๆ ถ้าใครเคยดูอิคคิวซัง ก็จะคุ้นกับวัดทองนะคะ
Maybe I need to buy
เวลาเดินต้องระวังหน่อยเพราะมันลื่นค่ะ
Full, yes, but I don't know
เห็นไหม คนน้อยเดินได้สะดวกมาก
enough for five days. I cannot.
สวยมากค่ะทุกคน ทองอร่าม เปล่งประกาย เด่นอยู่ตรงนั้น
Like yesterday, you don't need that too much. You know what I mean? Like you don't need that much to handle.
I know, I know. Yeah, yeah, yeah. Yeah. But actually, uh, internal is uh, forty, forty-nine, but external one hundred twenty-nine.
Oh. Mm.
Oh, what this one? This one, this one. One euro, one euro.
ข้างหน้าเห็นใบไม้สีแดงร่วงเต็มเลยค่ะ ถ้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วคงได้เห็นใบไม้สีแดงเต็มไปหมด ขนาดบนพื้นยังสวย ถ้าได้เห็นบนต้นจะขนาดไหน
เออไม่ใช้นาฬิกาเลย
บรรยากาศที่วัดให้ความสงบ
เลยอ่ะ like this
ร่มรื่น
Yeah.
มากๆเลยค่ะ
Oh yeah, my camera is really good นะจริง Look at this.
But they all fell down
Oh.
เหมือนได้มาพักสมองจริงๆ
uh, November.
บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ อากาศเย็นๆ กับสายฝนปรอยๆ บอกเลยว่ามันรู้สึกดีสุดๆเลยค่ะ
Oh.
In China
จริงๆ นิดหน่อยชอบเมืองเกียวโตนะคะ
Nothing นะ
เพราะไม่วุ่นวาย สงบ
Yeah.
อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศรอบๆวัดค่ะ
Take a leak. Me too นะ How can I live in university ล่ะ
จากตรงนี้เราก็มองเห็นวัดทองด้วยเช่นกัน ตรงนี้ไม่ทราบว่าคืออะไร แต่เพื่อนบอกว่าผีมาแล้ว
Yeah. ผีมาแล้ว
ผีเหรอ
ผีญี่ปุ่นจะออกมาจากตรงนี้ว่างี้นะคะ ฝนตกผีคงไม่ออกมาหรอกมั้ง
Japanese ghost ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้มีเนี่ยใช่ waterfall
ตรงนี้มีน้ำตกน้อยๆ เสียงน้ำตกบวกกับเสียงฝน มันคือวิถีแห่งเซนนะคะ นักท่องเที่ยวไม่เสียงดังเลยค่ะ
ฮะ
ทุกคนให้ความเคารพสถานที่
What is that?
อ๋อ
ตรงนี้เป็นที่เสี่ยงโชคค่ะ โยนเหรียญลุ้นว่าจะได้ดังที่คิดไหม
You wanna try?
แต่เราไม่ได้โยนค่ะ ไม่มีใครชอบเสี่ยง
This kind of, you know,
จะเห็นว่ามีเหรียญกระจายเต็มไปหมด
Yeah, try to
これ願いなんか
ป่ะ
気持ちแค่แค่แค่เป็นความรู้สึกเฉยๆว่าเรา มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของเราเฉยๆ
อ่า
เดินต่อไปค่ะ
ก็ใช่ไง
ตรงนี้ลื่นมาก
ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน
จุดนี้เป็นจุดที่นิดหน่อยชอบมากค่ะ เป็นบ้านซามูไรค่ะ ให้ฟีลเหมือนดูอนิเมะอยู่เลย นี่ค่ะ เป็นบ้านญี่ปุ่นโบราณ เราจะเห็นในอนิเมะเนาะ
ฮะ
และตรงจุดนี้เพื่อนบอกว่าเป็นที่ปลิดชีพของซามูไรค่ะ เวลาที่ซามูไรไปรบแพ้มาจะปลิดชีพตัวเอง
ซามูไร
เพื่อสังเวยความอัปยศค่ะ นั่งตรงนี้แล้วก็ทำการปลิดชีพค่ะ
Ah, so uh, it's like a sacrifice himself. If if they lose something like that,
Ah,
ah, if they lose in the war and then they
shame of him, so he
shame of him, yeah, something like that. So he just like, mm, ah, just uh kill himself better than
ตอนนี้เรา กำลังเดินไปที่ที่เขาไหว้
the enemy kill something like that.
ขอพรกันค่ะ ที่สุดท้ายคือที่ไหว้ขอพร
Ooh,
ต้องเดินระวังเพราะตรงนี้ลื่นมากๆเช่นกันค่ะ
นะ
จะเห็นว่ามีป้ายชี้บอกทางค่ะ วัดนี้นะคะมีถังขยะให้เป็นจุดๆด้วยค่ะ โอ้ เราเดินมาเห็นทันจิโร่เปลี่ยนอาชีพค่ะ จากขายถ่านมาเป็นขายเครื่องดื่มค่ะ ทันจิโร่
Ah, ทันจิโร่ทันจิโร่
จะขยันไปไหนทำหลายอย่างมาก
ทันจิโร่ เออทันจิโร่สั่งทันจิโร่สั่งですかโอ้ <laughs> Where he does go? Let's go where he does go?
ข้างหน้าตรงนั้นเป็นที่ไหว้ขอพรค่ะ ไหนๆก็มาถึงละ ไปขอพรกันสักหน่อย ดีจังเลยค่ะ คนไม่เยอะ เราไหว้ได้สะดวกมาก
Finish?
ถือเป็นวันที่ดีอีกวันเลยค่ะ เดี๋ยวจะไหว้แบบญี่ปุ่นกันนะ
ฮะใช่ พื้นที่เหรอ Yeah, I want to I want to
ที่นี่มีธูปเทียนให้เหมือนที่บ้านเราเลย ค่ะ
I want to กิน
อย่างละหนึ่งร้อย เยน
I want to
Right?
play อืม
โอเค
เราหาที่วางร่มกันก่อนค่ะ มีที่วางร่มให้ด้วย ก่อนอื่นก็ไปจุดธูปเทียน แล้วเอาเทียนไปวางตรงที่เขาให้วางค่ะ ก่อนจะวางก็ขอพรกันสักหน่อย นิดหน่อยขอเป็นภาษาไทยนะคะ เราควรใช้ภาษาบ้านเกิดของเราค่ะ อันนี้คิดเองนะ จากนั้นก็ไปที่กระถางธูปค่ะ ไหว้ตรงนี้อีกสักที แปะมือค่ะ นิดหน่อยเห็นเขาทำแบบนี้กันเลยทำตาม เสร็จแล้วค่ะ ไปดูศาลาใกล้ๆกัน ตรงนี้เขาให้ใส่เหรียญและดึงเชือกใหญ่ๆค่ะ แต่เราไม่ได้ทำ เพราะไม่เห็นมีคนทำ เราเลยไม่ทำค่ะ พอออกมาข้างนอกจะเป็นร้านขายของกิน เลยลองกินไอติมมัทฉะสักหน่อยกับอากาศเย็นๆแบบนี้แหละ อร่อยนะคะทุกคน กลิ่นมัทฉะเน้นๆ
ถ่ายไหม
ไอติมโคนใหญ่มากค่ะ หนึ่งโคนกินกันสี่คน นิดหน่อยกินไม่หมดอีกเช่นเคย
พอแล้วพอแล้ว ได้
ฮะ นั่นเดสกาผู้สั่ง
ส่วนเพื่อนก็ซื้อมัทฉะดังโงะให้เราลองกินค่ะ
มัจจะดังโกะก็คือไอ้มัจจะ
มันจะดังโก
มัจจะดังโกะ
สีเขียวสวยมาก
ไปลอง
มิโดริกาคิเรเดส
ฮะฮะเดี๋ยวจะจะลองให้กินนะเอา
แป้งหนึบๆมาก ผงมัทฉะคือแบบแท้ๆเลย ถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะฉุน แต่ก็อร่อยค่ะ ร้อนนิดหน่อย ขอจบทริปชมวัดทองไปพร้อมกับการกินไอติมมัทฉะและมัทฉะดังโงะค่ะ รอรุ้นนะคะว่าต่อไปจะไปที่ไหนในเกียวโต อาริกาโตเนะ